ค่อนข้างตรงตัวเลย คือเป็นกล่องที่ใส่แมวตอนตาย วันที่แมวตาย แล้วก็ทีนี้แม่ไปตลาดพอดี แล้วแม่ซื้อดอกไม้มา ไอช่อที่แบบเอาไว้ไหว้พระ พยายามเอาตรงนั้นอะมาวาด แต่ว่าวาดใน interpretation ของตัวเอง เชือกแดงนั้นอะคือมันประมาณว่าฉันอยากจะแบบผูกเธอไว้แบบรั้งเธอไว้ในตรงเนี้ยในห้องห้องนี้แทนที่จะดึงออกไปนอกหน้าต่าง ซึ่งหน้าต่างคือเป็นวิว แล้วก็มีเหล็กดัดอยู่ ห้องเนี้ยมันคือจิตใจของเราว่าเราไม่อยากให้เขาไป เรามีเหล็กดัดปิดหน้าต่างไว้อยู่ เรามีด้ายสีแดงแบบผูกพยายามผูกมัดเอาไว้ มีหินแบบถ่วงเอาไว้อีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ย วิวในงานอาจจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับ psychological status เป็นประมาณว่าในความรู้สึกเราอะตอนนี้อยู่ที่ไหน